สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมน้องฟุกนะครับดีครับนะครับ วันนี้เรามาดูแปลงพ่อสำราญนะครับหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ ได้ผลผลิตเยอะนะครับ แปลงนี้ครับเพิ่งเกี่ยวไปนะครับ สวัสดีครับพ่อแนะนำตัวหน่อยครับพ่อชื่ออะไรครับ
คุณพ่อสำราญเลียงกระทิบครับ
พ่อสำราญอยู่บ้านอะไรครับ
บ้านเลขที่39หมู่6บ้านห้วยสวิงกลางตำบลช้างสมุทรครับ
ห้วยสวิงกลาง พ่อสำราญทำข้าวโพดกี่ไร่ครับ
ทำข้าวโพดอยู่5 ไร่
5 ไร่ใช้ดีครับ9979กี่ถุงครับ
ใช้2 ถุงหน่อยๆครับ
2 ถุงหน่อยๆเนาะ พ่อสำราญใช้แล้วเป็นยังไงครับตั้งแต่ปลูกมา9979ครับ
ความงอกก็ดี
ครับ
ลำต้นก็แข็งแรงดี ฝักก็เต็มดี
ปลูกถี่เป็นฝักไหมครับ
ปลูกขี่ก็เป็นฝักดีไม่เหมือน พันธุ์อื่น <laughs> มีหลายฝัก
อ๋อติดหลายๆฝักเนาะของผมนี่ปลูกถี่เป็นฝักทุกต้น
เป็นฝักทุกต้นครับ
แล้วเรื่องน้ำหนักเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำหนักก็ดีครับ5 ไร่ได้640กว่าถังนะครับ
โอ้640กว่าถัง5 ไร่นะครับ640กว่าถังประมาณ640ถังนะครับเฉลี่ยจะได้ประมาณ 1.9 ตันนะพ่อเนาะต่อไร่ ผลผลิตพอใจไหมครับ
พอใจเลยครับ
รุ่นนี้พ่อเอามาหยอดอีกเนาะเอามาใช้อีก
ครับรุ่นนี้ก็มาใช้อีก
เอามาใช้กี่ถุงครับ
เอามาใช้2 ถุง กับของเก่าอีก หน่อยๆครับ
แสดงว่าติดใจ
ครับติดใจครับ
อ๋อ ดีครับเป็นไงพ่อดีครับเยี่ยมไหมครับ
ดีครับเยี่ยมครับดีครับ